ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแจกครับแจกแจกอีกแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับกิจกรรมวันเด็กของเรานะครับผมนะฮะทางร้าน Bajodshop เนี่ยมีกิจกรรมมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะกับการรับของของขวัญฟรีนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของ game pass ห้ารางวัลเลยนะครับผมนะฮะกติกาง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับผมนะไปที่หน้าเพจของเราจะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมนะฮะเพียงแค่สี่ข้อเท่านั้นนะครับผมนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมนะที่หน้าเพจของพี่นะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของการกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะเพราะว่าจะมีการแจกแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกนะผมนะถ้าทำตามครบเงื่อนไขสี่ข้อนี้เมื่อไหร่นะครับผมนะฮะมีสิทธิ์ลุ้นรับนั่นเองนะครับผมนะฮะพี่จะสุ่มแจกนะคุณผู้ชมฮะจำนวนห้ารางวัลนะครับผมนะเป็น game pass ถาวรทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะวันที่ประกาศผลรางวัลเนี่ยเราจะเป็นวันที่ ยี่สิบ มกรานี้นะครับผมนะฮะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่าประมาณอีกแปดวันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะนับตั้งแต่วันนี้นะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะผมนะขอฝากร้าน Bajodshop ไว้ด้วยนะครับผมนะถ้านึกถึงไก่ตันนึกถึงร้าน Bajodshop เลยนะครับผมนะมีบริการกดผลปีศาจเติม game pass ให้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะรวมไปถึงนะครับผมนะทางด้านของ ไอ ดี ไก่ตันทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะมีทั้งใหม่และเก่านะครับคุณผู้ชมโอเคสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามเพจกันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อสาระข้อมูลดีๆนะครับผมนะรวมไปถึงทางของกิจกรรมการแจกของฟรีๆต่างๆเลยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ด้วยนะครับซึ่งเป็นแหล่งข่าวสารข้อมูลของเกมเลยนะครับผมนะถ้าใครชอบเกม map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคถ้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับขอให้โชคดีนะผมนะสำหรับงานวันเด็กคุณผู้ชมบ๊ายบาย
So you're still thinking.